ดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พี กกอกนะคะ วันนี้นะคะ ป้านกนะคะ มาให้สาวปานช่วยด่วนเลยนะคะ สิ่งนี้ แกบอกว่าจะส่งนะคะ ตั้งนานแล้วไม่ได้ส่ง
เดี๋ยวนี้บอกปาน
นะ มะขามนะคะ แม่บ่าวนกก็จะส่งมะขามหวานไปให้ลูกสาว
อันนี้หน่อย
นะ มะขามหวานนะคะ แกะเรียบร้อย
ถ้าเห็นมันมีอันชื่อ
ลังเฮาใหญ่พุ้นเนาะ
จะได้อียุน่ะไหมถุงนึง
<laughs>
เอาได้ลัง
เอา
ลังคอยน่ะ
เสื้อมันเต็มแล้วน่ะ
เต็มลังเลย
แม่น
เอาอีถุงนึงในนี้แล้วมันเป็นบ้องมันนำมาด้วยถุงสีเยอะๆ ก็มึง
อืม
เนาะเฮ้ย
นี่นะคะ สะดวกสบายขึ้นนะทุกคน อันนี้คือ
เพื่อเอาไป
แซ่บมันในสื่อ
น่ะ
เออ พอดีนะ เอามาอีก
เอาเสื้อหน่อไม้นี่บอก เออ เอามาอีกเลย อันตัวมันเป็น
ได้เยอะเลยเนาะ
มันน่ะ
ลูกก็ดีใจแล้วนี่
ดีใจแล้วนะ ได้ของกินจากบ้าน อีกหน่อยก็จะส่งผักหวานไข่มดแดงแหละเนาะ ป้าเฮ้ย ค่อยไปแหย่เมื่อวานนี้น่ะ พ่อแทนไปแหย่นะ อู้ ไข่เล็กๆ อยู่ ไข่น้อยอยู่ แต่ค่อยก็พอดีแล้วมาแกงใส่ผักหวานที่หน้าบ้านนั่นแหละ พอดีได้ใส่บาตรเมื่อเช้านี้ ค่ะ เราก็เข้ามารับนะคะ ถึงหน้าบ้านเลยก็สะดวกสบายขึ้นเนาะ นอกจากเราส่งของสดเนาะ ก็จะไปส่งที่ในเมืองนะคะ แต่ถ้าเป็นของแห้งนะคะ ของที่ไม่เน่าไม่เสียง่าย ก็สามารถส่งที่บ้านเราได้ ส่วนสาวปานก็มีขาประจำอยู่แล้วนะคะ
มารับถึงหน้าบ้าน
รับถึงหน้าบ้านเลย
แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยมีของส่ง
<laughs> ไม่มีออเดอร์ส่งเนาะสาวปาน <laughs> เยอะกินเลยเนาะ อยากให้กินได้ลูกนะ อยากให้เขาได้กิน อีกหน่อยก็หน้าหน่อไม้ล่ะ เดี๋ยวหน่อไม้ไผ่ก็ออก
อีกหน่อยก็ผักหวาน
เออ
รู้แล้วว่าที่ส่งมัน
เออ รู้แล้ว แต่ผักหวานเนี่ยเราต้องส่งไอ้นั่นมันจะได้ถึงเร็ว ถ้าเป็นผักหวานเนี่ยมันหลายวันเนี่ยมันเน่า
ไปส่งไปรษณีย์คืนมันหมด
แม่น ถึงเร็วอยู่ไปรษณีย์อะ แต่เราต้องได้ไปส่งที่เตางอยนู่น
ใช่ 2 วัน
เอาก็หมดซื้อไปต้ม
ส่ง โอ้ย ส่งเนี่ย ส่งไปรษณีย์น่ะ เราส่งตอนเย็นน่ะ ตอนเช้าสายๆ ก็ถึงแล้ว
ฉันหอด 2 โมง
ไวมาก
ส่งเตางอย
สะดวกสบายขึ้น แต่ก่อน โอ้ย อยากให้ลูกกินอะไรก็ไม่ได้กินแล้ว ถ้าไม่มีใครมาเนาะ ถ้ามีคนมาก็ฝากไปกับเขา แต่เดี๋ยวนี้ไม่แล้ว เรามีอะไรก็ส่งไปได้ตลอดเวลา แต่ก่อนนะถ้าเพื่อนๆเข้ามา ขึ้นมาจากกรุงเทพมาบ้านนอกแล้วก็โอ้มีแต่ของฝาก คนละลังคนละลัง
อันนี้นะมันอยู่ได้เป็นเดือนมันก็ยังอยู่ได้เนาะปะ
<laughs> อยู่ได้เอาไปใส่ตู้เย็นไว้
ไม่ได้ชื่อใด ตาเด็ด
ไม่ซื้อบ่
เฮ้ยตาเด็ดแล้วก็เหลวเลย
บ่
เออไปใส่ทำไมมันเละ
อ๋อ เฮ้ย
ค่อยนะข้าไปกรุงเทพค่อยใส่ตู้เย็น
ถ้าเขาเก็บไว้กินนานเขาก็ใส่ตู้เย็นไว้ป้านก
ถ้าเขาไปนะ เออแต่เล่านะรักตาเด็ดเอา
ใช่
มันจะได้ไม่เป็นมอดนะ
มีนมาตากแดดเอา
อ๋อบ่
ตู้เย็นมัน เกะกะของเยอะ
มันเกะกะ <laughs> มันเต็มไหมวะ <laughs> เออ
ของแล้วก็เยอะ ใส่ผักใส่
<laughs> ใส่กองกินของใช้ก็เต็มแล้ววะ
เออมันก็เอาไม่ได้นะเนาะ
เออ เออไปเลยเฮ้ยเออ อะไรพันเธอเป็นลายหญิงเหรอ หญิงพัน <laughs> ผอ.ยังไม่ไปโรงเรียนเลย
ใช่
อันส่งของไปกรุงเทพกับโยงของไปบุรีรัมย์นะบุรีรัมย์นะหมดตำหลัง
นี่
เออบุรีรัมย์มัน
หมดตำหลัง
เอาบุรีรัมย์น่ะไกลกว่ากรุงเทพอีบ่
จักแล้ว
กรุงเทพแล้วไกลกว่านะ
ถ้าอันนี้นะกรุงเทพนะฮอด
นั่นแหละคือธรรมชาติล่ะ
เขาเรียกว่าขนส่งคล้ายๆมัน
ใกล้ฮะ เออ
อ
ล่าช้า
บุรีรัมย์นะส้มละเป็นอัน
ืม
อยู่ที่ขนส่งกรุงเทพพัดเร็ว
อาทิตย์ เออกรุงเทพมันตื่นไปส่งไปที่นี่ตื่นเช้าแล้วไม่ทันฮอด2
อ๋อ
โมงฮอดแล้ว
อ่า
แต่คือส่งมาบ้านเฮาก็หึงบ้านเฮาเขาส่งมาบ้านเฮา
เขาก็เรียกว่าอ้าวไม่ได้เอาตัวเป็นดุงนั่นบ่ เอาตัวเป็นดุงนี่นะพอ
ตัวเริ่มเนาะไม่เห็น
เออไม่เห็น
เห็นตั้งอยู่เดียว
เอามาหมดอ่ะ
อันเดียวเอาอันเดียวเอาตัวมันเป็นปันขึ้นรถไป
จักอันว่ะ แล้วไปเอาไหม ดุงผสมกระบอง
เออตัวนั้นน่ะไม่เอา
หน่อไม้อัด
มันถือเขาอยู่
เขาก็อัดไว้กินนะโอ้ยหิวหิวตอนไหนก็เอามาทำกิน
อัดหน่อไม้อะไรนะของแม่พีอ่ะ
หน่อไม้เลี้ยงน้อง
ใช่
อยู่ได้หึงบ่ทำไมมัน
ก็อยู่ได้เหิงอยู่ได้ปะนกเอ้ยมันอ่อนด้วย
อ่อนนะ เฮ้ย
ค่อยอยากซุปค่อยก็เอามาซุปแบบอัดถุงพอดีซุปอ่ะ
หน่อไม้ ได้ยินบ่ หน่อไม้ไม่ได้รูดขุมแบบนั้นมันสีเร็วเนาะซ้ำจุ่มอยู่ในตู้เย็นมันเดือดไม่ได้เนาะหน่อไม้นั่นมันสีเร็ว
กิมซุงนะบ่กิมซุงนะบ่
เออขนาดเฮาเผาไว้มีพอที่สีบ่เลย
อื ม
หน่อไม้ไผ่น่ะเผาไว้เป็นเดือนเลยไม่สี
บ่
มันขุมเด้
อืม
รู้จักเห็นหวยว่าแม่ว่าเอาในนี้เนาะ
<laughs>
มันจะดุงนึงนะมันละนั้นดุงอันถุงนึงนะมันละ ได้บองมันผสมนะคำลาแล้วเนาะ
ปีหน้าจะอัดไว้แต่หัวปีอยู่ช่วงที่มันออกเยอะๆอ่ะ
เยอะเกาชาวบ้านก็บุญเอาไปขายหมดของเราถุงให้เลย
นี่ค่อยจะอัดหน่อไม้เลี้ยงน้องไว้
บอกแตะหน่อไม้อันนั้นนะ
หน่อไม้ อัดไว้ยามนี้น่ะนี่ช่วงนี้มันหน่อไม้ยังไม่ออกนะเราก็เอามากินกัน
กินเนาะ
ใช่
อยากซุปก็ซุปอยากหมกก็หมกนะอร่อยเหมือนกัน ค่อยนะ ค่อยจะอัดเป็นหน่อใหญ่ๆ แล้วได้ป้านก ถุงใหญ่ๆ ค่อยน่ะ ค่อยจะใส่เป็นหน่อแล้วได้
เฮานึ่งแบบนี้
ค่อยเหรอ ค่อยน่ะ นึ่งใส่ซึง นึ่งใส่ซึงแล้วเขาก็เหล็กคีบ
เอานอนบ่
แม่น เขาก็เหล็กคีบมาคีบใส่แบบ ลงจากไฟแล้วก็คีบใส่ถุงแล้วก็รัดยางไว้เลย
นึ่งทั้งถุงเลย
เออ อันนี้มันหน่อเล็กไง ของค่อยน่ะมันหน่อยาว ค่อยก็เลยไม่นึ่งใส่ถุง มันจะยาก ถ้านึ่งใส่ซึงแล้วเราเอาแค่หน่อไม้นอนไว้มันจะง่าย แล้วก็มาหยิบใส่ มันก็ไม่เสียนะ มันก็ไม่เสียนะ เราไม่ใช้มือจับไง เราใช้เหล็กคีบอะ
ก็ยังละเอียดใส่หน่อไม้
เออ มันจะได้อัดได้แบบหน่อใหญ่ๆ เลย เวลาเราจะหมกเราก็มาซอยๆๆ
เห็นเขาจะเอากินเนาะ
แม่น ถ้าปกติแล้วเขาจะอัดปิ๊บเนาะ ส่วนมากน่ะ แต่เราน่ะอัดปิ๊บน่ะ อย่าว่าแต่มันเสีย มันกินก็ถ้าไม่กินเป็นงานมันกินไม่หมดป้านก อันนี้นะเราอัดแบบนี้นะ เราจะกินตอนไหนมันก็กินได้
คือจังหวะนี้นะ ละอัดไม้สัก ไม้สักหรือ
ไม้สังไพรก็ได้
เออ เออ นั่น
ไม้สังไพรนะ ไม้เลี้ยงน้อง คัก มันจะอ่อน เออ มันอ่อน ใช่
ได้น่ะละเอียด เห็นว่าอันนั้นชื่อถุงน่ะ
มันยาวไป มันไม่
เมบักจุกว่าในดงเขาอุดรนั่นเนี่ย
แม่น
เนื้อตัว
เฮาได้ถุงยางเฮาก็อัดยาว
ถ้าเด่นดูเด้อมันถูกต้อง
ถูกต้อง มาก็มาหมดนั่นล่ะ <laughs> เนาะนก เออ ไม่ถูกใจเอามาหมดเลย เออ หั่นน่ะ หั่นน่ะ เออ เอามาทั้งบ้องไม่บ้องเลย หั่นน่ะ เออ ทั้งหน่อไม้อัด ทั้งมะขามมาพอดีกับลังเลย ส่งไปให้มันคุ้มค่า
ที่อยู่ปริ้นออกมาเลย
โอ้
เบิดอันนี้นะ เอาเบอร์เสียมันบ่
<laughs> บ่ มันก็ไปโลด เฮ้ย เสื้อเฮาเลยกิน เอาไปให้เขากินเลย
เอาไปถึงไป
เอาหน่อไม้ลงล่าง มันเป็นน้ำ มันเป็นน้ำ สาวปานเอาลงล่างเลย
มันมีแต่มันหน่อไม้นะ
เออ
แต่ดอกสองถุงเหรอ สองถุงช้อน มะขามเป็นถุงเดียว มะพร้าว
<laughs> เออ ซื้อทั้งตื้อเอา อ่ะ โอเคนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันค่ะ